ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำ Flex Animation คือทำให้ Flex มันขยับได้นะครับ โดยตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ นี่เลย ตรงนี้นี่คือตัวอย่างนะครับในการที่ทำให้เห็นว่า Flex มันขยับมีแบบแอนิเมชันได้ มีเงื่อนไขและการกระทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปทำและให้เห็นผลกันครับ ไปครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่หน้าจอที่เห็นอยู่บนหน้าจอเราแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมเลยสิ่งแรกก็คือเราจะต้องมาดีไซน์ Flex Message แน่นอนนะครับ ก็คือ เข้ามาที่ Flex Simulator ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้จะได้เข้าไปถึงทางเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเตรียมการยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่เราเข้าใจว่าแอนิเมชัน จะต้องใช้ไฟล์ GIF ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ไฟล์ GIF นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของ Flex เราจะต้องใช้นามสกุลที่เป็น APNG เท่านั้นนะครับ จากนั้นเราเข้าไปหาภาพกัน เดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างภาพมานะครับ ซึ่งผมหาภาพมาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ .gif นี่ตรงนี้เลย ซึ่งปกติไฟล์ .gif นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปหาไฟล์มาแล้ว แล้วเรามาลองวางดูนะครับ บน PC จะ มีการขยับนะครับ แต่บนคอมพิวเตอร์จะไม่ขยับนะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์อยู่บนมือถือ ที่เราใช้งานนี่แหละ มันจะไม่ขยับนะ ให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างสมมติว่าตรงนี้มันขยับอยู่ใช่ไหมแล้วพอเรา test เพื่อส่งเข้าไปดูนะครับ ว่างานที่เราออกแบบเนี่ย มัน ส่งมาเป็นยังไงบ้างอ่ะผมส่งเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะ เมื่อกี้ผมส่งเข้าไปแล้ว อ่ะตัวนี้เลยปึ้งเข้ามาเรามาดูตัว test นะครับ ตรงนี้ เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า test ออกมาเนี่ยภาพมันนิ่งเลยไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทำนะครับ เมื่อกี้ไฟล์ลิงก์เมื่อกี้นี้นะครับ เป็นลิงก์ตรงนะครับของไฟล์ .gif คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อมาครับ ก็คือโปรแกรมที่จะเอามาแปลงจากไฟล์ GIF กลายเป็น APNG เราจะใช้เจ้าเว็บตัวนี้เลยนะครับ ezgif นะครับ .com เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ที่ใต้ description เช่นเดียวกันนะครับ พอเราเข้ามาที่เว็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือ ให้เราไปเลือกหัวข้อเลยปึ๊บเกือบอยู่ขวามือเนี่ยนะครับ เกือบจะสุดนะครับ ก็เขียนว่า APNG คลิกไป 1 ครั้งนะครับ พอเราเข้ามาที่หมวดของ APNG เรียบร้อยนะครับ ในบรรทัดที่ 2 นะครับ ลองลงมาเราก็ไปดูว่าไฟล์ที่เราอยากจะแปลงเป็น APNG เนี่ยบังเอิญต้นฉบับของเรามันเป็นไฟล์ .gif เนาะเราก็จะใช้ gif to APNG คลิกไป 1 ครั้งครับ เข้ามาถึงตรงโหมดนี้แล้ว สิ่งที่เรา copy link ไฟล์ GIF เมื่อกี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ GIF จากในเครื่องเราก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาลิงก์ตรงๆที่เราไปได้มา อ่ะผมได้ไฟล์ GIF ตรงๆที่เป็นลิงก์ที่ได้มานะครับ จากนั้นผมทำการกดอัปโหลดครับ เราก็จะเห็นภาพต้นฉบับแล้วนะครับ แต่ในเงื่อนไขของการทำ APNG สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็คือ ตรงนี้เลยเราจะใช้นะครับความจุไม่เกินนะครับ 300 KB ต่อ 1 ไฟล์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกินจะไม่สามารถที่จะใช้บน Flex ได้เลย ดังนั้นนะครับ ในเงื่อนไขนี้เราเพียงแค่100กว่า ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์นะครับ เราสามารถใช้ได้ และเสร็จแล้วก็จะมีปุ่มเลย เขียนว่า convert to APNG นะครับ ผมก็คลิกไปหนึ่งครั้งเลยปุ๊บ ก็จะทำการแปลงออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอแปลงมาเสร็จปุ๊บไฟล์เล็กลงกว่าเดิมอีกเราก็ยังอยู่ในเงื่อนไขอยู่เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อนะครับ หลังจากที่เราแปลงเรียบร้อยแล้ว เราจะเจอรูปแผ่นดิสก์ด้านขวามือล่าง ให้เราทำการเซฟลงไปก่อนครับ เราก็จะเซฟเข้าเครื่องไปก่อนปึ้งเรียบร้อยนะครับ เข้าบนคอมพิวเตอร์แล้ว คราวนี้ถ้าเราอยากจะเอา Flex นั้นนะครับมาถ้าอยากจะเอาตัว APNG นั้นมาใช้งานนะครับ ตอนเราทำ Flex เนี่ยเราจะเห็นเป็นลิงก์ใช่ไหมเราก็จะต้องเอาไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรานี่แหละ อัพ เข้าไปที่เก็บไฟล์นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเอาไว้เก็บรูปภาพนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะพาแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้ใน Google Drive นะครับ ใน Google Drive ตรงนี้เนี่ยผม มีการฝากภาพฝากอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดโฟลเดอร์สร้างโฟลเดอร์อะไรให้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วเราถึงไปเอาภาพนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้นี้ไปฝากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่ภาพเมื่อสักครู่นี้นี่ผมได้ภาพนี้มาแล้ว ผมก็โยนเข้าไปเลยปึ้มเข้าไปที่ Google Drive นะครับ ฝากมันไปเลยเข้าไปด้านใน รอมันโหลดเข้าไปแป๊บหนึ่งครับ พอเราโหลดขึ้นมาได้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์จะอยู่บนสุดเลย ให้เลือกขึ้นมานะครับ กดจุด 3 จุดนี่แหละ เสร็จแล้วเลือกมาที่คำว่าแชร์นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์เลย นี่พอเราคัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับ เราจะทำให้ลิงก์นี้เป็นลิงก์ตรงของภาพนะครับ อย่างที่เคยบอกนะในคลิปก่อนก็คือเราสามารถที่จะทำลิงก์ตรงของภาพได้ ในที่นี้ผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับนี่คือลิงก์ตรงของภาพ และลิงก์ของภาพนี้นะครับ คือถ้าเรา Copy มาแล้วไม่วาง มันจะเป็นลิงก์ของ Google Drive ซึ่งมันจะยังไม่ใช่ลิงก์ตรงของภาพ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะใช้งานก็คือผมจะเอาเพียงแค่เจ้า ID ของภาพมาใช้งานนะครับ ก็คือส่วนนี้ ดังนั้นผมก็จะ Copy แค่ส่วน ID เข้ามาวางในส่วนของที่เป็นการแปลงเพื่อเป็นลิงก์ตรงของภาพนะครับ ที่เราฝากไว้ที่ Google Drive พอเรียบร้อยผมจะ Copy ลิงก์ตัวนี้ กลับไปที่ตัว Flex Simulator ผมจะเปลี่ยนข้อมูลนะครับปุ๊บแล้วกดวาง นี่พอวางเสร็จปุ๊บเราจะเห็นภาพมันขยับเหมือนเดิมนะครับ แต่จุดต่อไปนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนและจุดสังเกตก็คือเมื่อไหร่ที่เราทำเป็น APNG เรียบร้อยแล้ว ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างที่หนึ่ง มันจะมีเขียนคำว่า Animate ตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น True เพื่อให้ ตัว Flex นะครับมันรับรู้นิดนึงว่าไอ้ภาพที่เราใช้งานเนี่ยมันเป็นแอนิเมชันนะจากนั้นเราลอง test ดูครับผมก็จะส่งเข้าเครื่องเหมือนเดิมเลย ป้างขึ้นไปนะครับสังเกตนะเดี๋ยวตรงนี้มันจะขยับอยู่ที่ Line PC ได้ทั้ง PC และคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้นี่คือภาพเดิมที่ไม่ขยับนะครับแล้วก็ลงมาดูด้านล่าง ปึ้งด้านล่างนะครับเป็นภาพที่ขยับมาเรียบร้อยนี่อย่างเงี้ยครับเมื่อกี้ก็ทำท่าขยับมาแล้วนะครับดูอีกทีนะข้างบนนี้คือภาพเดิมที่ไม่ขยับนะครับแล้วลงมาข้างล่างเราก็จะเจอภาพที่ขยับเราสามารถใช้ได้ทั้งบนมือถือและบน PC เลยนะครับในการที่จะเอาลิงก์นี้ไปฝากและทำการทำให้เป็นแอนิเมชันเงื่อนไขของแอนิเมชันนิดนึงนะครับก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำ Flex แบบที่เป็น Bubble หรือ Carousel นะครับที่เป็นหลายๆบล็อกเนี่ย เราสามารถทำแอนิเมชันได้สูงสุดเพียงแค่ 10 จุดเท่านั้นนะครับแบบนี้คือ 1 จุดและเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูผม Copy มาปุ๊บแล้วผมมาสร้างอีกรูปหนึ่ง แบบนี้นะครับ เราจะเห็นแบบนี้คือ 2 จุดถือว่าใช้2โควต้าและในการที่จะทำนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูนะปึ๊บเข้าไปกดส่งเข้าไปครับ เราก็จะเห็น Flex เรานะครับเมื่อสักครู่นี้นี่อันนี้คืออันเดียวใช่ไหมแล้วเราไปดูอันใหม่ครับที่เราทำเห็นไหมครับมันจะได้2จุดก็คือขยับได้ถึง2ที่ดังนั้นนะครับในการออกแบบอะไรก็ตามให้เรานึกถึงไว้เลยนะครับว่ามันจะมีเพียงแค่ ทำได้แค่10จุดเท่านั้นใน Flex Message นะครับเป็นไงบ้างในการทำไม่ได้ยากใช่ไหมครับเพราะว่าในเงื่อนไขนะเดี๋ยวผมสรุปแล้วกันนะครับว่าในเงื่อนไขของการทำ Flex เนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง นึกไว้เสมอนะครับก็คือไฟล์ต้นฉบับจากไฟล์ GIF เนี่ยให้กลายเป็น APNG ซะ แล้ว APNG นี้จะรองรับบน Flex เท่านั้นนะครับเสร็จแล้วเงื่อนไขต่อมาก็คือตัวภาพห้ามเกิน 300 KB และเราก็จะต้องไปทำแปลงทุกอย่างให้เรียบร้อยและเราก็เอาภาพนะครับไปฝากไว้ที่เว็บฝากภาพของเรา ส่วนพอเราฝากภาพได้แล้วเราก็เอาลิงก์ตรงของภาพนะครับเอามาใส่ใน Flex และเปลี่ยน Animate ให้กลายเป็น True ด้วยนะครับเพื่อใช้งานในเงื่อนไขก็คือเราสามารถที่จะใช้ Animation ได้สูงสุดที่ 10 จุดต่อ Flex Message นะครับในชุดนั้นไม่ว่าจะเป็นBubble หรือ Carousel ก็ตามนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีเทคนิคอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรอัปเดตนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยส่วนถ้าใครสนใจอยากจะเรียนคอร์สต่างๆนะครับอยากจะเป็นเร็วอยากจะหยิบงานพวกนี้เอามาใช้งานได้จริงๆเลยโดยไม่ต้องเสียเวลาในการเข้าไปนั่งศึกษาเองและข้อมูลถูกผิดยังไงเราก็อาจจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าเรียนที่ผมได้ข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนติดต่อได้ที่ใต้ description ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ากลุ่มหรือจะไปดู demo หรือว่าจะเข้ามาอยู่ในคอร์สเรียนทั้ง private หรือว่ากลุ่มนะครับมีให้หมดเลยลองดูที่ใต้ description นี้ได้เลยหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ